หากเจ้าโดนทั้งหมดนี่ หัวของงูหลามสีชาติจะไม่เหลือแม้แต่ผมเส้นเดียว เอ๊ะ เขากำลังเล็งมาหาค่ายกล ไอ้หนู หากเจ้ากล้าก็อย่าซ่อน เจ้าล้อข้าเล่นเหรอ สู้กับเจ้าก็โง่สิ ข้าได้ตำแหน่งของค่ายกลทั้งหมดแล้ว โจมตีต่อไปเลย เขาเร็วขนาดนั้นได้ยังไง มาหาค่ายกล ฮ่าฮ่า บุตรศักดิ์สิทธิ์หลีหัวโง่มาก การโจมตีของเขากำลังทำลายค่ายกล บุตรศักดิ์สิทธิ์หลีหัว วันนี้ข้าจะไม่ไว้ชีวิตเจ้า บุตรศักดิ์สิทธิ์หลีหัวแค่ก้าวถอยหลัง แต่ข้าบินห่างออกไปเป็นร้อยฟุต ระดับการบ่มเพาะของเราเทียบเท่ากันอย่างเห็นได้ชัด นั่นไม่ถูกต้อง บุตรศักดิ์สิทธิ์หลีหัวเติบโตเร็วเกินไป ฆ่าเขา
ฆ่าเขา วายุและเมฆา
อะไรกัน เหล่าบุตรและสตรีศักดิ์สิทธิ์แห่งหอจิตวิญญาณทั้งหกนั้นเป็นผู้สืบทอดของหอจิตวิญญาณ การบ่มเพาะของพวกเขาไปถึงจุดสูงสุดแล้ว การต่อสู้จะทำลายสวรรค์และปฐพี อย่างไรก็ตาม บุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่หัวกำลังต่อสู้แบบห้าต่อหนึ่ง แต่ก็ยังเอาเขาไม่ลง
ไม่แปลกใจเลยที่บุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่หัวกล้าปลดปล่อยการควบคุมของเขาบนค่ายกล เขาไม่จำเป็นต้องใช้มันเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า บุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่หัว ตอนนี้เขากำลังสู้กับบุตรและสตรีศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าด้วยตัวคนเดียว นิกายเทพปีศาจจะอยู่ภายใต้การปกครองของเขา ศิษย์แห่งหอจิตวิญญาณทุกคน ทำไมเจ้าไม่ยอมจำนนและติดตามหลี่หัวล่ะ อะไรนะ
ใบไม้บิน
เฟิงหลิน หมานป้า จินมู่ ทำไมพวกเจ้าถึงไปกับเล่ยหมีและคนอื่นๆเพื่อต่อต้านข้าคนนี้ ทำไมไม่ร่วมมือกับข้า ข้ารับประกันได้ว่าจะมีที่สำหรับเจ้าในนิกายเทพปีศาจในอนาคต ไร้สาระ จะไปหลงเชื่อคำพูดของบุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่หัว คนผู้นี้โหดเหี้ยมมาก ถ้าพวกเจ้าเข้าร่วมกับเขาตอนนี้ ในอนาคตพวกเจ้าจะต้องถูกกำจัด โอ้ ข้าคือคนที่กำลังจะเป็นประมุขนิกาย และทุกคนก็ได้ยินสิ่งที่ข้ากล่าว ดังนั้นข้าจะกลับคำได้ยังไง หากเจ้าไม่เข้าใจสิ่งที่ข้าพูด ข้าจะเอาเจ้าเป็นตัวอย่าง เขาหายไปไหน แย่แล้ว ถอย คิดจะหนีเหรอ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ